สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ คลิปนี้คลิปพิเศษครับ พระราหูย้าย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดาวราหู ก็คือจุดตัดในดวงชะตา ไม่ใช่ดาวที่เป็นดวงดาวจริงๆนะครับ เป็นเงาเป็นคลาด แต่มีอิทธิพลในการเขาเรียกว่าทำนายดวงชะตาได้ไม่แพ้ดาว พระราหูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะย้ายครับ ในวันที่ ห้า พฤษภาใกล้ๆนี้แล้วนะครับ ลัคนาราศีพฤษภ สิบแปด เดือนนับจากนี้ การงานจะก้าวหน้ามั่นคงแบบปาฏิหาริย์นี่ ของดีนะสำหรับพระราหูพฤษภอย่าไปกลัวนะจ๊ะ คลิปนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์นะครับ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code เบอร์พร้อมเพย์นี้เลยนะครับ พระราหูเนี่ยก็ตำนานก็หลายตำนานนะ เอาตำนานที่ทุกคนพอจะรู้จักกันดีก็คือการกำกำเนิดน้ำอมฤต การกวนเกษียรสมุทรนะ เทวดากับอสูรเนี่ยนะครับ กวนโดยใช้พญานาควาสุกีเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเชือกในการกวนเกษียรสมุทร ก้อนหินนั่นก็คือเขาพระสุเมนนะ ก็กวนกันไปนะ อสูรมันอยู่ทางหัวนาค พอกวนเสร็จพญานาคก็พ่นพิษออกมานะ พอได้น้ำอมฤตปุ๊บ อสูรก็ไม่ได้กินนะ เทวดา <laughs> เทวดาได้กินนะ เออ เทวดานี่เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะ ทีนี้มันมีอสูรอยู่ตัวหนึ่งที่ฉลาด ก็คือราหูนี่แหละ แปลงร่างเป็นเทวดาแล้วไปเนียนไง มั่วบ้านงานอ่ะ เข้าใจไหม เออ ไปอยู่กับ ไปอยู่กับฝั่งเทวดา ทีนี้พอ พอน้ำอมฤตได้มาปุ๊บก็ได้กินกับเขาด้วย อสูรไม่ได้กินตัวอื่นไม่ได้กินครับ ราหูนี่มั่วกินกับเขาด้วย เพราะแปลงร่างเป็นเทวดา แต่มีเทวดาสององค์ที่จับได้ก็คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็ไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์ก็อ้าว มามั่วเนี่ย ถ้างั้นก็เอาจักรตัด จนตัวเนี่ยขาดครึ่ง แต่ไม่ตายเพราะกินน้ำอมฤตเข้าไปแล้ว พระราหูก็เลยเป็นไง เนี่ยเป็นรูปยักษ์ครึ่งตน ครึ่งล่างเนี่ยเป็นหางนาค หรือเรียกว่าดาวพระเกศนะครับ อันนี้ก็เป็นตำนานที่ทุกท่านจะรู้จักกันดีนะครับ อ่ะ ทีนี้อย่างที่บอกพระราหูเห็นไหมคุณสมบัติเป็นไง เล่ห์เหลี่ยมไหวพริบ เอาตัวรอด ไม่ผิดนะ เพราะเป็นไงอ่ะเพราะว่า ถ้าเป็นทำตัวแบบอสูรทั่วไปก็โดนหลอกใช้ไง หลอกให้กวนเกษียณสมุทร แล้วก็โดนพิษแล้วก็ไม่ได้กินน่ะเรียกว่า เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งเอากระดูกไปแขวนคอ แต่ราหูนี่เป็นไงไหวพริบปฏิภาณ ฉลาด ทันคนทันเหลี่ยมเทวดา แต่กลับถูกมองว่า เป็นคนไม่ดีนี่เห็นไหมแม่เป็นพระราหูเนี่ยมันช้ำใจ อ่ะทีนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นไซดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ สำคัญไหมครับ งานของท่าน ดาวพระราหูเป็นตัวแทนเรื่องเหล่านั้น เป็นดาวตัวแทนเรื่องเหล่านั้น พระราหูเนี่ยจะโคจรย้อนจักรนะดาวปกติจะเดินเป็นอุตราวัฏแต่พระราหูจะเดินเป็นทักษิณาวัฏ งั้นเขาจะยกย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมครับห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเจ้าเรือนการงานกลับเข้าสู่เรือนการงาน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ก็แปลว่างานมั่นคง ซื่อตรงและชัดเจน นอกจากนั้นดาวพระราหูยังโคจรเข้าสู่บ้านตัวเองเป็นเกษตรมันดีแน่มัน ทายได้อย่างเดียวเลยคืองานมั่นคง และไม่ได้มั่นคงแบบธรรมดาก้าวหน้าแบบปาฏิหาริย์เพราะราหูเนี่ยเขาไม่ธรรมดา เป็นดาวที่แบบให้คุณให้โทษน่ะ หวือหวา รุนแรง บทจะดีก็ดีใจหายบทจะร้ายก็เต็มที่ แต่ในมุมนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องบอกว่าเขาเข้าสู่จุดมุมที่ดี ดีเรื่องอะไรก็ดีเรื่องงาน นอกจากนั้น ในช่วงสิบห้าวันแรกเนี่ยยังเจอกับดาวเสาร์นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายเข้าเข้าวันที่สิบเก้านะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ทีนี้ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบเก้าเนี่ยประมาณ สิบสี่ สิบห้าวันเนี่ยก็พระราหูกับเสาร์ยังอยู่ด้วยกันในภพการงาน มันก็จะบังเกิดเขาเรียกว่าคู่โชคเทวฤทธิ์ ผิว่าจะดูโชคใหญ่ในชันษาพระราหูต้ององค์พระเสารา จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ครับ ชัดเจนมั่นคง และราหูนี่ออกฤทธิ์สิบห้าวันแรกเนี่ยออกฤทธิ์ก่อนเลย โดยทั่วไปนะสถิติของพระราหูอันนี้ตรงๆเลยครับ จะออกฤทธิ์ออกเดชเขาย้ายวันที่ห้าถูกไหม เขาจะออกฤทธิ์ก่อนสิบห้าวัน หน้าและสิบห้าวันหลัง ตั้งวันที่ห้าไว้อะ ก็คือวันที่ห้าพฤษภาไว้อะก่อนหน้านั้นสิบห้าวันและย้อนหลังไปสิบห้าวัน ก็คือ หน้าสิบห้าหลังสิบห้าเดือนหนึ่งพอดี พระราหูจะออกฤทธิ์เพราะพระราหูเขาเรียกว่า โบราณเขาว่าไว้เปรียบเสมือนนกใหญ่ เกาะกิ่งไม้คือดวงชะตาของท่าน เมื่อดาวใหญ่โผบินออกไป กิ่งไม้ย่อมสะเทือน กิ่งก้านแข็งแรง ก็มีสั่นไหวบ้าง ถ้ากิ่งก้านเปราะบางมีหัก ตรงเนี้ย ไม่ได้กักแต่บอกตรงๆมันทายไม่ได้หรอกว่าเหตุการณ์ สิบห้าวันแรกสิบห้าวันหลังเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ดีหรือไม่ดีกับท่าน ต้องระมัดระวังไว้นะครับแต่ทิศทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ต่อไป ราหูจะ ส่งผลดีต่อดวงชะตาครับ นะ คือราหูเนี่ยบทจะส่งผลดีส่งผลดีจริงแต่บางทีมันเหมือนกับ เหมือนจะทำให้มันเกิดเหตุการณ์วุ่นวายรุนแรง ย้ายก่อนอะไรลักษณะแบบนี้ให้ตกอกตกใจก่อนเหมือนจะเสียแต่สุดท้ายดีสุดท้ายได้เป็นลักษณะแบบนี้นะ คือทิศทางพฤษภไม่ต้องกลัว ทิศทางมันดีโครงสร้างหลักมันดีในดวงชะตา แต่ว่าราหูเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้มันเป็นดาวที่แบบ ขี้เล่นน่ะ ขี้หยอก แรงไม่แรงอ่ะก็อย่างแผ่นดินไหวนี่ก็เกี่ยว ที่ผ่านมา สิบสี่มีนาที่ผ่านมา คือเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงก็คืนนั้นก็ มีเหตุการณ์สะพานพระรามสอง ถนนพระรามสอง ยี่สิบเก้ามีนาเกิดสุริยุปราคาวงแหวน ยี่สิบแปดเป็นไง ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เราทราบกัน จุดเริ่มต้นที่ประเทศพม่า ซึ่งพระราหูเนี่ย เป็นเทวดาคุ้มครองทิศพายัพ ถ้าเรานับศูนย์กลางที่กรุงเทพมหานครทิศพายัพก็คือนั่นแหละพม่านั่นแหละ นะ เออเป็นไงหยอกแรงไหมแรงครับ อันนั้นมันคือสุริยุปราคากับจันทรุปราคาอันนี้ยังไม่ย้ายนะ แต่ห้าพฤษภาเนี่ยจะย้ายซึ่งย้ายเนี่ยแน่นอน ต้องมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นแน่นอน นะและเหตุการณ์ใหญ่นี้ คือ เราไม่เอาทายแบบเกิดวันนั้นวันนี้หรอก เรื่องร้ายๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายนะเราอย่าไป เขาเรียกว่า เป็นหมอดูอ่ะอย่าไปรู้ความลับสวรรค์ เอาแค่คร่าวๆเอาให้แค่พอ รู้ ว่าจะเกิดเหตุดีเหตุร้ายเหตุไม่แน่ใจไม่แน่นอนเนี่ย ให้รู้ช่วงประมาณหนึ่ง แล้วระมัดระวังตัวและใช้ชีวิตแบบปกติ ไอ้ประเภทที่โอ้ยรู้วัน รู้เวลารู้จะเกิดเหตุอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามว่ามีไหมมี ศึกษาลึกๆก็รู้ได้ แต่รู้มากไป มันก็เข้าตัว เข้าใจปะ ฉะนั้นผมเอาแค่นี้นะ ใครจะว่ามั่วไม่แม่นแล้วแต่ ผมแค่บอกว่าก่อนวันที่ห้าพฤษภาสิบห้าวัน หลังวันที่สิบห้าพฤษภาสิบห้าวัน มีโอกาสเกิดเหตุการณ์ใหญ่ ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย ถ้าคุณกลัว ก็ระมัดระวังตัว ถ้าคุณมั่นอกมั่นใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเรื่องมันต้องดีโชคลาภต้องโอเคเนี่ย ก็ ใช้ชีวิตต่อไปครับสบายๆคือแนวโน้มต้องบอกไว้ก่อนว่าดี เพียงแต่ว่าก่อนจะดีเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ตกอกตกใจสักนิดนึงอะไรเหมือนของหายแล้วได้คืนอะไรลักษณะแบบเนี้ยนะ เหมือนตกงานอ่ะบางคนนะ ไม่มีเหมือนกัน ตกงาน ซวยเลยตกอกตกใจแย่เลยปรากฏว่าได้งานใหม่ ดีกว่าเดิม มาแบบงงๆมาแบบฟุกๆเนี่ยพฤษภอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ก็ได้ เข้าใจไหม ทิศทางดี เพราะงานเนี่ยดีมากแล้วมีดาวเสาร์รออยู่ตรงนี้ดาวเสาร์มาจากภพสุภะก็คือผู้ใหญ่ ผู้ให้การสนับสนุนแล้วมาเจอกันเป็นคู่โชคเทวฤทธิ์เนี่ยฉะนั้นเรื่องงานเนี่ย ดีมากๆและเรื่องงานดีเรื่องเงินก็ต้องดี เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยจะเข้าเรือนการเงิน พฤษภาเหมือนกันเดี๋ยวผมทำคลิปพฤหัสแยกไม่ต้องกลัว นะดาวพฤหัสก็จะโคจรเข้าสู่ภพการเงินก็เป๊ะปังชัดเจน เห็นไหม ดาวมันต้องทำงานร่วมกัน มันไม่มีหรอกดาวดวงเดียวย้ายแล้ว เกิดเหตุการณ์สาบไปทั้งชีวิตกำหนดชีวิตในดวงชะตาไม่มีหมอดูคนไหนทายแบบนี้ อันนั้นตื้นเขิน อย่างราหูเนี่ยผมดูแล้วแน่นอนทิศทางแนวโน้มดีในดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะถือว่าเป็นดาวดีในดวงชะตา ทีนี้ แค่ราหูดวงเดียวจะไปทายเป็นวรรคเป็นเวรไม่ได้ครับ เพราะผมเหลือบดู เหลือบดูดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะปีนี้เดินในภพกัมมะและเดินในภพลาภะสุภะคือความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในเรื่องงานก็ดีเรื่องงานอยู่ในเรื่องลาภะก็ดีเรื่องโชคลาภความสำเร็จเห็นไหม สองดวง และเสาราหูเป็นคู่มิตรกันเป็นดาวใหญ่ที่มีอิทธิพลสูงทั้งคู่ อีกดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีสามดวงนี้เขาเรียกว่าดาวตรีเทพ สามดวงนี้ทำมุมดีในดวงชะตาที่เหลือเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะมันครอบคลุมดีไปถึงสามปีอะ ภาพรวมอะ เข้าใจไหม ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวโชคลาภแล้วมาอยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่า ความสำเร็จแปลเปลี่ยนเป็นเงินนะงานมาก่อนความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนตามมาแล้วความสำเร็จนั้นก็แปลเปลี่ยนเป็นเงินทองรายได้ มันก็อ่านแค่นี้แหละดวงชัดเจน ที่เหลือดาวอื่นๆมันก็เป็นดาวรายเดือนมันก็ปรับปรุงเสริมแต่ง เข้าไป แต่ดาวใหญ่ๆสามดวงนี้สำคัญมาก คลิปนี้เอาเฉพาะราหูก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมทำคลิปเสาแยกให้ดาวพฤหัสแยกให้ไม่ต้องกลัวพระราหูก็ชัวร์ครับในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภดีเรื่องงานงานเด่นไว้ก่อน มีงานก็ต้องมีเงินมีงานก็มีความมั่นคง แล้วมันไม่ใช่มั่นคงแบบ เฉยๆธรรมดามันจะมาแบบ ยิ่งใหญ่ปาฏิหาริย์เลยเพราะราหูเนี่ยเวลาให้คุณเนี่ย แหมเขาก็ให้แบบจั๋งหนับ จับต้องได้เลยนะเออนะไม่ต้องกลัวนะ เออชาวลัคนาราศีพฤษภนี่ดูดีเลย ทิศทางชัดเจนนะครับ ให้คุณแบบ จะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เกือบใช้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะเพราะบางคนเนี่ย อาจเฉพาะท่านที่เกิดวันศุกร์ คือราหูเนี่ยเป็นกาลกินีไง เข้าใจไหม ถ้าท่านที่เกิดวันศุกร์ไม่ว่าจะลัคนาอะไรอะไรก็ตามเนี่ยเกิดวันศุกร์เนี่ย ราหูจะเป็นกาลกินีของท่าน อ่าสำหรับคลิปนี้คนที่ลัคนาราศีพฤษภและเกิดวันศุกร์ด้วยเนี่ยนะ มันจะแจ็คพอตเลยเพราะว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวดาวตนุรักษ์ด้วยแล้วก็เป็นดาววันเกิดด้วยราหูจะเป็นกาลกินีทันทีราหูเป็นกาลกินีไม่ได้แปลว่า ทำงานไม่เก่งทำงานไม่เป็นทำงานไม่ได้ ตกงานชีวิตหาดีไม่ใช่เลย คุณเป็นคนเก่งในเรื่องการแก้ปัญหาในเรื่องงาน คนอื่นแก้ปัญหาไม่ได้คุณแก้ได้เป็นประเภทมีเทคนิคพิเศษ เข้าใจไหม เป็นคนมีไหวพริบในการแก้ปัญหาเรื่องงานแต่ดันซื่อในเรื่องเงิน คือไอ้คนเกิดวันศุกร์เนี่ย มันไม่ใช่ไม่รู้นะ มันไม่ใช่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมนะมันทัน แต่มัน action ไม่ทัน เข้าใจไหม เวลาเพื่อนมาหลอกยืมเงินเนี่ย หรือคนรู้จักหรืออะไรก็ตามมา <laughs> มาให้เราพึ่งพาทั้งที่เราลำบากกว่ามันอีก รู้ไหมรู้ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยรู้ไหมรู้ ให้ไหม ให้เป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นไง คือรู้ไม่ใช่ไม่รู้แต่มันก็เรียกว่าอะไรอะ ราหูเป็นกาลกินีแปลว่าเป็นคนเป็นคนคนไม่เหลี่ยมอ่ะ เป็นคนไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะไม่เคี่ยวอ่ะ รู้แต่รู้ทันนะไม่ใช่ไม่รู้ทันรู้ทัน ว่ามึงตอแหลมึงมาบอกลำบากลำบากลำบนเนี่ยนะดราม่าขอเท่านั้นเท่านี้มาให้มารบกวนชีวิตเราอะไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องความช่วยเหลืออะไรต่างๆนานา รู้ แต่ก็ ถ้าไม่ลำบากก็ช่วยได้ช่วยไป แต่ถ้ามันเกินกำลังเนี่ย มันก็ต้องหัดปฏิเสธบ้างนะอันนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะ พื้นฐานไงราหูเป็นกาลกินีนั้นราหูเป็นกาลกินีอย่าไปกลัวในเรื่องแบบโอ้โหแย่ชีวิตฉันต้องแย่แน่ๆเลยราหูมันน่ากลัวมาเป็นกาลกินีในชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ครับ มันแปลว่าคุณเป็นคน ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยม ทันน่ะ รู้ทันแต่แก้ไม่ทันน่ะเข้าใจไหม <laughs> รู้ทันแต่แก้ไม่ทันน่ะรู้ว่ามันมันมันโกงกูแน่ๆมันเบี้ยวกูแน่ๆแต่ก็ ยอม ปากหนักอ้ำอึ้ง นะ เป็นคนไม่ใจร้ายไงคนเกิดวันศุกร์ นะ เนี่ยแหละที่จะต้องจะเรียกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อย ที่เหลือคนที่เกิดวันอื่นไม่มีปัญหาเลยพระราหูให้คุณเต็มกำลังครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิ่งหลังเดือนกันยาพฤศจิ ตุลาพฤศจิกาไปแล้วนะดาวราหูเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เทวีฤกษ์นะโอ้โห คุณจะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานแบบปาฏิหาริย์และสวยงามครับ ไอ้รายละเอียดพวกนี้ติดตามในคลิปเดือนต่อเดือนนะมันจะได้อธิบายกันได้ละเอียดมากขึ้น นะครับแต่ให้ภาพรวมเห็นภาพกว้างๆว่ามันสำเร็จแล้วแหละหลังจากย้ายเนี่ย ดีไม่ดีก่อนก่อนวันที่ห้าด้วยซ้ำสิบเพราะมันก่อนสิบห้าวันไงใช่ไหม แต่มันก็จะมีเหตุการณ์วุ่นวาย สไตล์ราหูนี่แหละ และให้คุณยาวนับไปหนึ่งปีครึ่งหรือสิบแปดเดือน นะครับสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ เตรียมตัวเรื่องงานไว้ นะ เหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จอย่างชัดเจนแล้วได้เงินได้ทองอย่าง โอ้โหมันดาวมันทำงานร่วมกันนะยังไงได้เงินแน่ๆกราบขอบคุณทุกท่านครับที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายครับนะผมก็อยากได้เงินแน่ๆเหมือนกันก็สามารถเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้นะที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้นะครับ <laughs> นะชาวลัคนาราศีพฤษภพระราหูย้าย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สิบแปด เดือนนับจากนี้การงานจะก้าวหน้ามั่นคงแบบปาฏิหาริย์ ขอให้เฮงปังรวยทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ